ช็อตนี้ไม่ใช่ทุกอย่าง ใบหม่อนลงรูปแจ็คช่วยเหลือลูก แต่ชาวเน็ตยังจับผิด ดราม่าร้อน ชาวเน็ตคอมเมนต์สนั่นหลังแจ็คแฟนฉันเดินตัวปลิว ขนาดใบหม่อนต้องรับบทคุณแม่ฟูลไทม์ หลังใบหม่อนภรรยาสาวของแจ็คแฟนฉัน โพสต์ภาพครอบครัวสุดน่ารัก ที่ไปเที่ยวสวนสัตว์กับลูกชายน้องคากิ บนอินสตาแกรม แต่ดันเกิดดราม่าเมื่อชาวเน็ตบางส่วนเข้ามาคอมเมนต์วิจารณ์ บทบาทความเป็นพ่อของแจ็คอย่างดุเดือด เช่น แจ็คเดินตัวปลิวเลยนะ ฉันในฐานะแม่ ถ้าไปห้างหรือตลาด จอดรถปุ๊บ พ่อจะเข้ามาอุ้มลูกทันที โดยไม่ต้องบอก มือซ้ายประคองลูก มือขวาถือร่ม เก่งมากครับ จริงสุด มือพ่อเอาไว้ทำอะไร อย่างน้อยถือร่มไหม อย่าปล่อยให้เป็นแบบนี้บ่อยๆนะคะ วันหนึ่งผู้หญิงจะไม่สน เพราะไม่มีเธอฉันอยู่กับลูกก็ได้ ฝากไว้ให้คิด แจ็คตอบกลับทันควันสงสารแม่สุด แม้ว่าแจ็คจะไม่ปล่อยให้ดราม่าเงียบหาย และเข้ามาคอมเมนต์ว่าสงสารแม่สุด แต่ดราม่าก็ยังไม่จบง่ายๆ เพราะมีชาวเน็ตอีกกลุ่มสังเกตว่าในคลิปที่แจ็คเดินตามและคุยโทรศัพท์นั้นทำให้หลายคนตีความว่าเขาไม่ได้ดูแลลูกอย่างที่ควรจะเป็น แต่เดี๋ยวก่อนยังมีอีกมุมที่หลายคนมองข้าม อย่างไรก็ตามในโพสต์เดียวกันนั้น ใบหม่อนยังได้ลงรูปแจ็คช่วยเลี้ยงลูกและถือร่มให้กับภรรยาและลูกด้วย แต่น่าเสียดายที่ชาวเน็ตบางส่วนกลับเลือกโฟกัสเฉพาะตอนที่แจ็คเดินตามและคุยโทรศัพท์เท่านั้น อย่าลืมกดติดตามเพื่อไม่ให้พลาดข่าวสารครั้งต่อไปด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ